สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆมารีวิวงานที่พี่ลูกค้าสั่งทำไว้นะครับ พี่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ตัวด้ามเป็นด้ามจามรีนะครับ ด้ามเขาสัตว์นะครับ ผมเลยจัดจามรีให้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวขนาดโดยรวมกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ขนาดก็จากปลายมีดตรงนี้ถึงท้ายด้ามตรงนี้นะครับ ยาว 19.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ขนาดใบมีดนะครับ จากปลายมีดตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ยาวสุด 5 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างของใบมีดนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้กว้างสุด 2.8 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ใบมีดของเรานะครับ เป็นใบมีด N695 นะครับ คุณสมบัติก็คือเป็นสแตนเลสต้านสนิมนะครับ แล้วสามารถเปิดคมได้คมกริบเลยนะครับ แล้วการเปิดคมของเรานะครับ ก็จะเปิดคมสุดทั้งใบมีดเลยนะครับ เปิดคมให้เป็นองศา V นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถตัดขั้วทุเรียนได้ลื่นขึ้น แล้วก็ประหยัดแรงนะครับ แล้วก็ขนาดตัวด้ามนะครับ จากคอด้ามตรงนี้ถึงตูดด้ามตรงนี้นะครับ ยาว 14.5 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นขนาดถ้าเวลาเราจับก็จะไม่ใหญ่ไปไม่ยาวไปไม่เทอะทะนะครับ ประมาณนี้ ตัวด้ามก็เป็นด้ามจามรีที่นำเข้าจากทิเบตนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติก็คือสวยแล้วก็เหนียวมากๆนะครับ แล้วก็ตัวตาไก่เราก็จะย้ำเป็นตาไก่สองตัวทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ย้ำให้อย่างแน่นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้พี่ๆสามารถใช้เคาะทุเรียนได้นะครับ นี่ไม่โยกไม่หลุดนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเราไป test ความคมกันดีกว่านะครับ ว่าจะคมขนาดไหนนะครับ นี่เดี๋ยวผม test ให้ดูเลย นี่คมมากๆเลยนะครับ นี่เวลาใช้ก็ระวังนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ส่วนเราจะมีปลอกไปให้ด้วยนะครับ ปลอกก็เป็นปลอกจามรีเผือกเหมือนกันนะครับ นี่พอใส่แล้วสวยมากๆ แล้วก็ปลอกก็ไม่ร่วงไม่หลุดนะครับ สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ เวลาจะดึงออกมาใช้ก็แค่ดึงออกมาใช้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานมีดตัดทุเรียนอาตี๋ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ